โอเคขอสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hmutu Channel นะครับว้าวนะฮะวันนี้ผมก็อยู่กับน้องมันม่วงนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็นสถานที่นะฮะที่เราจะมาทำการจับสัตว์กันนะก็คือตรงนี้เป็นบึงนะเป็นบึงอเมซอนอีกที่หนึ่งนะครับผมที่ติดอยู่กับทะเลนั่นเองนะฮะวันนี้ตัวที่เราจะจับนะฮะก็จะเอ่อเป็นเจ้าแมมมอสแสงนั่นเองนะผมอ่าหลังจากดันล่าสุดที่มาเนี่ยนะครับผมเขามีแมมมอสให้เราด้วยนะอ่าเลิกงามยามดีครับผมได้แมมมอสแล้วก็มาจับเขาหน่อยนะครับผมเนาะอ่าแล้วก็นะครับคุณผู้ชมในเดือนนี้นะผมใครที่เติม Primal Pass นะอ่าก็จะได้ปีกนะปีกแบบนี้เลยนะฮะทุกคนอ่าแบบฟรีๆเลยนะไม่ต้องซื้อนะครับผมนะพอเติมปั๊บเนี่ยเรากดเข้าไปหน้านี้นะครับผมคุณผู้ชมจะสังเกตรูปกุญแจนะอ่าข้างๆรองเท้านะฮะนั่นเลยนะผมกดเข้าไปรับตรงนั้นปุ๊บนะคุณจะได้เลยนะฮะอ่าทั้งปีกทั้ง amber นะเดือนนี้เขาก็แจกของค่อนข้างโอเคนะฮะอ่าผมก็ได้มาฟรีๆเหมือนกันนะก็ไม่ฟรีหรอกก็ก็จ่าย Primal ไปแล้วแหละ <laughs> เออนะครับผมแต่ก็เราก็ได้อะไรหลายๆอย่างนะทั้งจับสัตว์เพิ่มขึ้นแล้วก็เอ่อได้ปีกได้ amber ได้อะไรเยอะแยะนะเออก็ค่อนข้างคุ้มนะครับผมเนาะอ่าสำหรับ Primal นะโอเคจัดไปเราจะมาจับกันตรงนี้นะครับผมเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมว่าผมลืมอีกแล้วอ่ะทุกคน <laughs> อีบ้าเอ้ยลืมนะครับผมลืมเอาลูกกระสุนยาสลบมานะถูว่าแล้วโอเคไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ใครขวางจากการกัดมันก่อนเลยเดี๋ยวเราเดินไปเอาข้างๆนี้ก็ได้ครับผมนะที่เสาเขียวนะคิดว่าน่าจะมีแหละอืมจัดการก่อนเลยนะผมใครขวางใครขวางจังหวะนี้วันนี้มันม่วงออกมาแล้วนะผมน้องถามว่ามันม่วงอยู่ไหนพี่มันม่วงมันอยู่บ้านครับผมมันดูลูกนะช่วงนี้ <laughs> เออช่วงนี้มันม่วงเลี้ยงเด็กนะครับผมมาปับเข้าให้อุ้ยไม่โดนอุ้ยนกจิ๋วเรียบร้อยมาดิเออเนี่ยผมช่วงนี้น้องมันมีลูกนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ว่ากีก้าสามสีทำยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปมาแน่นอนนะผมอาจจะมาช้านะผมแต่มานะ <laughs> เออนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาในการเจริญเติบโตนะครับผมเนาะอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือช่วงเนี้ยผมทำงานนะผมไม่ได้มีเวลาเอ่อออนโทรศัพท์ไว้ทั้งวันนะผมเนาะอ่ามันก็เลยแบบไม่ต่อเนื่องนะการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะผมต้องขออภัยด้วยนะเออจัดไปจัดไป raptor raptor เอาปะล่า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 ดังตับเลยเป็นไงล่ะเออเออเนี่ยผมไม่ได้ออกมานาน <laughs> เออออกมาทีนี่มีสะดุ้งเลยผมตัวนี้นะเออก็อย่างที่บอกนะครับผมอ่าลูกของมันม่วงนะอ่ามันม่วงมีลูกสาวเนี่ยผมเดี๋ยวเราจะไปเห็นนะว่าลูกสาวมันม่วงเนี่ยสีมันจะแจ่มอัพเปล่านะฮะเออ <laughs> นะมันต้องแจ่มอยู่แล้วพ่อมันแจ่มขนาดนี้ลูกมันก็ต้องแจ่มอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจอดตรงนี้แหละ <laughs> เออนี่บินมาเลยไป แหมคนคนนี้เขาเขาทำอะไรเขาไม่มีการคิดไว้ก่อนเนี่ยผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตะเลิดเดี๋ยวตะเลิด เออแล้วมันจะมีปะเนี่ยโอ้ ชีหายแล้วมีปะเนี่ย เฮ้ยมีโอ้โหสิบดอกอีบ้าเอ๋ย สิบเฮ้ยอันนี้อีกห้าสิบอ่าโอเคคือ <laughs> เออ แหมสิบดอกให้เอาไปทำอะไรฟะ <laughs> อ่าโอเคครับผมหกสิบดอกก็น่าจะน่าจะเอาอยู่นะน่าจะเอาอยู่แล้วแหละนะฮะ เอ้า เออ แล้วโอ้โหแล้วไบโอท็อกซิกก็ไม่มีอีก โอ้โหมีอะไรที่ใช้ได้บ้างวะเนี่ย <laughs> เออเนี่ยผม โอ้โหยาสลบไม่มีครับผมจังหวะนี้ ชี้หายแล้วนะฮะมีแต่ยากันสลบโอ้โห โอ้โห โอ้โห <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับอืม <laughs> ทำดิ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเอ่อได้ของที่เราต้องการแล้วนะทีนี้ เดินกลับครับ <laughs> เออนี่ครับผม อะไรมันจะลำบากปานนั้นเนี่ยเออมันจะไม่ลำบากเลยถ้ามึงไม่ลืมนะครับผมอ่าบักเจ็ตคนนี้ลืมอีกแล้วนะฮะโอ้โห จะบ้าตาย บ้าเอ๋ย <laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะผม เราอย่างที่บอกนะเราอยู่ติดริมทะเลนะครับผมเราสามารถ ไปหาได้เออ นะครับอะไรทำอะไรกันทำอะไรกัน <laughs> ปั๊บทำอะไรกันเออหูร้อยร้อยร้อย <laughs> เออก็เอาดิให้มันรู้ไปเนี่ย เนี่ยอย่ามาขวางทางฟันพี่นะฮะเออเอาเฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะคือห้าวนักห้าวนักปิรันย่า แหมแหม เฮ้กัดตูดนะครับผมเออไม่ได้กัดตูดดิกัดขากัดตูดก็กัดไม่ถึง เออ เออนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปที่จุดที่เราจะชุบเขาเลยนะเออ นี่ อืมเออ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 จังหวะนี้ ซัดให้เรียบซัดให้เรียบ อ่า ไม่ได้นะผมไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้นะ นี่นี่ครับผมทีเดียวล่วงมาดิเฮ้อ เอ้ไอพวกนี้วิ่งอะไรกัน สักทีเออตับตับเป็นไงล่ะตับไหมล่ะเออ เอ ปับปับ ปับเอาดิเอาดิเออล่วงล่วงล่วงกันละนาวะผม เออ มีอีกไหม มีอะไรแถวนี้ไหมที่แบบจะมากวนเราอะฮะเออ ไม่มีนะไม่มีนะ <laughs> ไม่มีนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นะจังหวะนี้ใครกวนโดนนะฮะโอเค น่าจะไม่มีนะผมอ่าไม่มีเดี๋ยวเราลงทางนี้ นี่ครับผม <laughs> โอ้ย เออโอ้ขนาดนี้ยังเจ็บเนาะ โอเคผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรกวนเราแล้วนะเดี๋ยวเราเอ่อพาสซีฟ เจ้ามันม่วงไว้นะครับ อ่ะนะครับผมต่อมาเนี่ยผมเราจะทำการชุบนะอ่า เจ้าแมมมอสเนี่ยผมเลเวลสี่ร้อยห้าสิบกันเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกว่าที่ขี่เขา craft ได้ในเลเวลสามสิบเอ็ดเนี่ยผมเนาะอ่าแล้วก็ kibble ที่เขาชอบกินเนี่ยก็จะเป็นอ่า kibble ของ raptor นะครับผมเนาะ raptor นะอ่า ส่วนเจ้าช้างเนี่ยมีที่ขี่แบบแพลตฟอร์มด้วยนะแต่ว่ารู้สึกว่าจะต้องอ่าหาบูปินจากใน ใน dungeon นะครับผมเนาะอ่าเพราะว่าผมหาใน ในเนี้ยไม่เจอนะเนี่ยเนี่ยนะครับผมในหน้าเนี้ยใน engram เนี่ยไม่เจอเลยนะฮะหรือผมตาถั่วก็ไม่รู้ <laughs> เออแต่ผมแต่ก็ช่างมันนะฮะแต่ว่าผมเคยได้มาเคยได้มาจากเอ่อ dungeon นะเป็นที่ขี่สำเร็จรูปมาเลยนะครับผมแล้วก็เคยได้เอ่อเป็นที่ขี่แบบแพลตฟอร์มมาด้วยนะเป็นบูปินนะฮะอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาชุบกันเลยสำหรับพี่ช้างวันนี้ช้างแสงจัดมาเลเวลสี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สี่ร้อยห้าสิบเนี่ยนี่วิสวยว่าโอ้โหคำรามคำรามค่าสลบนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มา ลูกกระสุนเราเพียงพอจังหวะนี้หกสิบดอกก็น่าจะไหว งานครับผมยิงตุด ดอกแรกนี่จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน โอ้โหพันกว่าเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้มา ผมกระทืบใครวะนั่น <laughs> เออ จัดไป รัวๆครับรัวๆครับอุ๊ยกระดุสะดุดสะดุดทุย เออสะดุดสะดุด มา เขาเดินช้าผมช้างตัวนี้นะแต่ว่า ใช้งานการใช้งานน่ะดีนะฮะอ่าผมว่าใช้งานคุ้มเลยแหละทั้งหาเบอร์รี่ทั้งหาไม้เฮ้ยมันเดินหนีแล้ววะนั่น อะไรโอ้โห วิธนูเราแรงว่ะทุกคน ปับผมว่าน่าจะล่วง รออีกนิดเดียว เรียบร้อยล่วงไปแล้วโหดูท่านอนเขาดีทุกคน <laughs> เออมันนอนท่าสวยนะเนี่ย แม่ เนี่ยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นช้างเพศผู้นะอ่าช้าง dungeon เพศผู้ก็จะวิบวับวิบวับแบบนี้แหละนะฮะ โอเคไม่รู้ว่าค่าสลบเขาลงไวหรือเปล่านะครับ อืมแต่ค่าหิวนี่ลงช้าเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมปล่อยเขาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันหวังว่าจะไม่มีใครทะลึ่งมาตีนะ ไปนะฮะเดี๋ยวเราลองไปเดินดูริมชายหาดนะว่าเราจะเจอเอ่อ แมงกะพรุนกันบ้างหรือเปล่าว่าหนีใครมาวะ เอ๊ะ <laughs> ใครห้าวแถวนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเหยียบเดี๋ยวไปเหยียบเนี่ย ใครห้าววันนี้เป็นอาหารนะครับผม <laughs> เออ มันม่วงบอกวันนี้พ่อจะหาอาหารไปให้ลูกนะลูกสาวด้วยนะครับผม <laughs> เออ จัดไปจัดไปจัดไป เออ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 กัดให้รัวๆกัดให้รัวๆใครขวางกัดให้หมด อืม เอาให้หมดเอาให้หมดจังหวะนี้เออเออถางป่าครับผม <laughs> ต้องบอกว่ารับจ้างถางป่ากันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะจัดไป ปับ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 นะครับผม <laughs> เออเดี๋ยววันนี้เราเอ่อนอกจากจับแมมมอสนะครับผมเราจะไปหาเห็ดแรกันด้วยนะทุกคนอ่าเห็ดแร rare flower อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าแล้วก็เราจะลองฟาร์มไม้ดูนะว่ามันจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ โอเค ปับเรียบร้อยปับนี่ biotoxic ห้าสิบ อ่าจริงๆห้าสิบก็พอนะเฮ้ยตรงนู้นมีอีกตรงนู้นมีอีกอ่าโอเคเพลินๆครับผมจังหวะนี้ เอออ้าวมันหายไปเลยพระเจ้า <laughs> เออ ขอแล้วกันตรงนี้งั้นตรงนี้ขอแล้วกันอ่ามานะผม กีก้าเนี่ยลงน้ำลึกไม่ดีเนี่ยผมเนาะอ่ามันเดินช้านะในน้ำลึกเนี่ยนะครับผม แต่ถ้าในน้ำแบบตื้นๆเนี่ยโอเคไหวนะฮะอ่ะ จัดไปจัดไป สำหรับใครที่ ต้องการเลือดปิงนะเลือดปิงก็หาได้จากอเมซอนนะทุกคนเอาเอาไปไว้ตกปลาได้นะฮะอ่าแต่ว่า คือสำหรับผมอ่ะผมจะเดินกัดแบบกัดแบบมั่วๆเลยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงไหนมีปิงบ้างนะผมก็ ใช้กีก้านี่แหละนะฮะอืม ไม่กีก้าก็สไปโนนะผมตบรัวๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันทะลึ่งมากัดสัตว์เรานี่ซวยเลยนะฮะ เออ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในป่าเมซอนสักหน่อยนะกันนะจัดไป มาเรียบร้อยล่วงไปดิล่วงไปดิ อ่าโอ้โหต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะอย่าขวางทางพี่อย่าขวางทางพี่อย่าขวางทางพี่เออ อย่าขวางทางพี่อู้หู ล่วงกันรัวๆครับผมจังหวะนี้เออเออ ชื่อขึ้นรัวๆครับชื่อขึ้นรัวๆนี่อย่าอย่าขวางทางพี่เออ เออเออเออ <laughs> เออก็ล่วงไปดิเออจระคงจระเข้แหมเจ้าถิ่นเหรอ จัดไปนะครับผมมามา <laughs> เออ งูใช่ไหมล่ะงูใช่ไหมล่ะวันนี้โอ้โหกัดรัวๆเลย เนี่ยเจ้ามันม่วงของเราเนี่ยผมถ้าปากถึงนี่ต้องบอกเลยว่าตายรัวๆโอ้โห <laughs> ลอยลอยจังหวะนี้ลอยเออ จัดไปนะผมเดี๋ยวเราไปดูแมมมอสเราบ้างนะตัวอะไรวะนั่นโอวีป่ะอุ้ยโอวีแรปเตอร์ <laughs> ขอโทษขอโทษนึกว่าไอ้นี่ดิโลนะฮะมา ปรับเข้าไปเนี่ยผมเตโกเรียบร้อยครับผมเลเวลร้อยห้าสิบก็น็อกไปนะฮะอ่า โหป่าเยอะอะถางป่าหน่อยโอ้โห <laughs> เออเนี่ยผมช่วยไม่ได้นะฮะ มาขวางฟันพี่นะพี่ต้องจัดหน่อยแล้วจังหวะนี้ไปไปถางป่าถางป่ารัวๆอย่าขวางอย่าขวาง เออ ไปเออนั่นแหละใครขวางตายจังหวะนี้ <laughs> เออ ปาบเขาให้ปาบเขาให้อ่า โอเคนะผมถึงสักที <laughs> โอ้โหแบบ ถึงก็เงียบเลยนะ คือมันลงยากอะทุกคน อ้าวแล้วมึงจะสะบัดหางนะมะเขืออะไร เดี๋ยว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 ก็ล่วงอีก เออ เจ็บนะเว้ยเฮ้ย แหม ขึ้นยากลงยากนะฮะ เออ โอเค ค่าสลบก็รู้สึกว่าจะลงแบบลงช้าอยู่นะทุกคน โอเค ค่าสลบลงช้าแต่ไม่เป็นไรนะครับผม จะลง โอ้โห ดู ดูหนัง <laughs> เออ มันม่วงออกลงนี่แบบเก็บหนังได้เยอะนะครับผม หนังได้เยอะมากเลย โอ้โห เท่าไหร่ เจ็ดพันกว่า โอเคนะครับผม เรามีหนังขอสักยี่สิบแล้วกัน เดี๋ยวผมทำ sleeping bag แถวนี้แหละนะฮะ แล้วก็ค่าอาหารก็หิวนะ แต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม จังหวะนี้เอาไบโอไปกินก่อนเลยมึง <laughs> เออ นะครับ เดี๋ยวตื่น ตื่นมาก็เป็นอาหารมันม่วงนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปเก็บ เอ่อ ไฟเบอร์นิดหน่อยนะครับผมเนาะ เพื่อมาทำ เอ่อ sleeping bag นะครับ ไป จังหวะนี้จัดไป จัดไป แม่ คนคนนี้เขาขี้ลืมนะ เอ๊ะ แต่จริงๆเรา เออ ไม่ได้เอาดาบไอ้นั่นมาว่ะ มันจะมีดาบเหมือนดาบโจรสลัดนะครับผมเนาะ <laughs> เออ ไอตัวนั้นนะเกี่ยวไฟเบอร์อย่างดีเลยนะทุกคน นะครับ บอกเลยว่ามันเกี่ยวไฟเบอร์สุดยอดเลยนะฮะ เออ มันแบบเป็นเคียวดีๆนี่เองนะครับผม <laughs> เออ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เอามานะ โอเค ส่วนของกงของกินไม่ต้องมั้ง เหมือนได้ยินเสียงเอาอีดิโล ลอง ลองแบบธนูเราหน่อยไหม ปรับเรียบร้อย <laughs> เออ นี่ครับผม มานี่ มานี่ จับดินโลไปเล่นหน่อยแล้วกัน แก้เหงานะฮะ <laughs> มานี่เลยเนื้อพราม เนื้อพรามมาจังหวะนี้ ดินโลอยู่ไหน <laughs> เออ วันนี้ดินโลจะเราจะโหดนะครับผม นี่เอาไป เอาไปแดก นะครับ <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้มาเอา ทอสมา โอเค นี่นะครับผม แสงสว่าง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เออ <laughs> ไป นั่นแหละนะครับผม <laughs> วางจุดเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยดิโลได้แล้ว มา มา นี่ดิโลมานี่ มานี่ <laughs> เออ มาตามป้าป๊ามา <laughs> เออ วันนี้ เอ่อ ดิโลจะไปไฟกับใครดี ระดับดิโลของเรานี่ต้องไฟกับเต่านะครับผม อ่า เนี่ย จัดไป เชฟกิก้าวิ่งมานะ <laughs> เออ เอาครับผม ดิโลเปิดไปก่อนนะผมพ่นพิษเต่าสวนนะฮะ อ้าว กัดเข้าไปแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้ดิโล ดิโล ดิโลทำไมเลือดลงไวจังวะ โอ้เต่าเลือดสองพันกว่า ผมดิโลจะไหวหรือเปล่านะฮะ อือหือ ดิโลก็กัดรัวๆเหมือนกันนะผมนะ เต่าก็ใช่ย่อยนะฮะ อ่า เราจะไม่ช่วยผม เราจะปล่อยให้เขาสู้ด้วยตัวเองนะฮะ จังหวะนี้ นี่นะผม เต่าได้เปรียบเรื่องเลือดนะครับผม อ่า เลเวลของดิโล โอ้โหตูบา <laughs> เออ นะผม อ่า เลเวลเท่ากันนะ แต่ว่าดิโลเลเวลจะเยอะกว่านะครับผม เพราะว่าหลังจับเสร็จเนี่ยเขาบวก taming ไปด้วยนะ โอเคครับผมตอนนี้เลือดเหลือห้าร้อยแล้วนะครับผมเต่านะครับเลือดลงไปเยอะมากเลยนะทุกคนเหลือ พันเจ็ดร้อย แล้วนะโอ้จาก สองพันหกร้อย นะครับผมโอ้ดิโลเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะจัดไปเอ่อจัดไปเลยนะครับผมมวยคู่นี้นะครับผมเป็นมวย เค วัน นะฮะ <laughs> เป็นมวยคนละไซส์เลยนะครับผมแม่ ต้องบอกว่าชั่งน้ำหนักกันนี่เต่าได้เปรียบค่อนข้างสูงนะครับผมเนาะอ่านะครับผมอ่าดิโลเลือดเหลือสามร้อยแล้วนะครับผมจะไหวหรือเปล่านะครับผมจากแปดร้อยนะฮะ เต่าก็เลือดจาก สองพันหกร้อย นะผมเหลือ หนึ่งพันสามร้อย นะผมคิดว่ามวยคู่นี้เต่าน่าจะเป็นอ่าฝ่ายที่กุมชัยชนะไปนะผมเอา จัดไปแทง กระแทกไปดิโลยิงสารพิษเข้าไปนะผมแล้วกัดอีกหนึ่งทีเต่ากระแทกกลับนะผมเออดิโลสวนโดยอัปคัตเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> เออครับผม เอากัดสู้กันไปนะผมจังหวะนี้เอาเต่าสวนเต่าสวนไงเต่าเหลือแปดร้อยแล้วโอ้โหดิโลเหลือแปดสิบแปดเอาทุกคน เจ็ดร้อยแล้วโอ้โหดิโลมันสุดยอดนะผมมันยิงสารไปเนี่ยผมโอ้โหสารเหนือสารเหนือจังหวะนี้ลดเลือดด้วยนะเอาเหลือสิบแล้วนะผมเหลือสิบแล้วโอ้โหดิโลตายเนี่ยผมโอ้โหเต่าเหลือห้าร้อยเนี่ยผม โอ้สุดจัดนะสุดจัดต่อไปเนี่ยผมเป็นคู่มวย <laughs> คู่มวยเนี่ยผมระหว่างเนี่ยผมอ่านะครับหมูตู้เนี่ยครับผม <laughs> หมูตู้เนี่ยครับสู้กับเต่านะโดยใช้หมัดนะผมมาหมูตู้ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปนะผมเต่าสวนนะจังหวะนี้ <laughs> เออหมูตู้ต่อยต่อยต่อยหัวต่อยเออ มาซ้ายมาขวามาซ้ายมาขวาอ้าวเอาดิเอาดิต่อยต่อยเต่าสู้นะผมจังหวะนี้เอาเต่าเคกลับนะผม <laughs> เออเรียบร้อยครับผมอ่าน้องหมูเป็นฝ่ายชนะไปเนี่ยผมโอ้โหกูเกือบตาย <laughs> เออเนี่ยผม โหเต่ามันโหดนะครับผมดูมันกัดเลือดผมลดเหลือสองร้อยเลยนะฮะโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้เนี่ยผม <laughs> เออวันนี้เป็นการแบบ part ของการแกล้งเต่านะฮะ <laughs> จัดไปครับผม แม่ครับแต่ดิโลเราก็โหดใช้ได้นะเอาเป็นว่าเขาแข็งแกร่งแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมตื่นมาแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะผมคิดว่าช้างผมเนี่ย น่าจะหิวแล้วแหละเนี่ยผมแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ยา tame คูณสิบไปเลยนะอ่ะจัดไปนะผม หนึ่งดอกนะครับผมอ่าเสร็จแล้วตามด้วย kibble ของ raptor นะครับผมจัดไป ปั๊บติดเลยเออ นี่นะผม อ่าเลเวลที่เราได้นะผมบวก Taming Effect ได้ก็จะเป็นหกร้อยเจ็ดสิบสี่นะอ่าจัดไป เหมือนมีตัว เฮ้ยเอาห้าวห้าวเฮ้ย <laughs> ไม่โดน สอยไปดิเออ นี่ไงล่ะอย่าห้าวอย่าห้าวกับพี่น้องเออ โอเคแล้วผมก็เป็นช้างของเราที่ได้มานะ ท่าเขาก็นะครับผมจะมีสองท่านะผมก็คือการปัดลงเป็นการเหยียบนะนี่นะผมการกดโจมตีอ่ะคือการเอางากระแทกแบบนี้นะนี่เราใส่กับเต่าให้ดูเลยมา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 ดิมาดิฟาร์มเบอร์รี่ด้วยนะครับผมอ่า แล้วถ้ากระแทกลงแบบนี้มันฟาร์มได้ปะอุ้ยฟาร์มได้นะทุกคนวิคาโน่ว่ะเอามา อ่ะแล้วจริงๆช้างตัวเนี้ยนะเขาสามารถสะสมน้ำนะฮะแล้วก็ ไม่โดน เออ แล้วก็เอามาฉีดนะครับผมเป็นเอ่อสายยางฉีดน้ำให้เราได้ด้วยนะทุกคน อ่าจังหวะนี้จัดไปคาโน่ ไปไหนแล้วเฮ้ย เออ จะไปไหน มาเด้มาเด้มาเด้ ยกหน้าเหยียบเอาอ่าแทกไปยกหน้าเหยียบกระแทกกระแทกไปเรียบร้อยโห สุดยอดสุดยอดหุ้ย โหเขามีหลายหลายอย่างให้ใส่มากเลยนะเนี่ย <laughs> เออนี่ครับผม เอาเป็นว่านะผมเดี๋ยวผมให้ดูค่า stat เดิมๆก่อนนะผมเลือดนะผมตอนนี้ในเลเวลหกร้อยเจ็ดสิบสี่นะผมอ่าเลือดมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะฮะ stamina มาที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะฮะน้ำหนักไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับผม damage ไปที่ แปดร้อยยี่สิบเก้า นะ speed มาที่ตองสองกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะอ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอัพ damage ไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ผมมี ผมมีของวิเศษ ติดตัวมานะครับ <laughs> ผมมีของวิเศษติดตัวมาเดี๋ยว นี่ อ่าผมมีของวิเศษติดตัวมานะครับทุกคน จัดไป แล้วอีเต่าเนี่ยมันใส่นี่ได้ปะ ผมอยากรู้มากเลยเต่ามันใส่ปีกได้ไหมเนี่ย <laughs> เออนะผมจังหวะนี้จัดเต็ม สร้อยคอนะครับผมหมวก นี่เฮ้ยไม่ใช่อีเต่าช้างเอ้ยช้างมีปีกกับทุกคน ไงอย่างเท่ทุกคนนี่ครับผมช้างสวรรค์นะครับผมช้างนางฟ้าของเรานั่นเองเนี่ย <laughs> เออน่ารักน่ารักน่ารักไปอีกแบบนะฮะจัดไปนะผมนี่เลยนะใครที่สมัครไพมอพาร์ทนะกดรับได้เลยนะผมนี่เราเอามาติดปีกให้ช้างนี่มันโคตรเท่เลย <laughs> เออน่ารักมากเลยนะทุกคนอ่ะต่อมาเดี๋ยวเราไปฟาร์มของด้านล่างกันนะฮะจัดไป นี่นะใครอยากรู้ว่า rare flower เนี่ยหาจากไหนนะนี่เลยนะ แถวแถวขอบนะแถวแถวขอบบริเวณแบบเนี้ยมันจะได้ rare flower เยอะนะครับผมเนาะนี่นะผม ถ้าเอาบอนโตมาฟาร์มนะผมบอกเลยว่าได้โคตรเยอะนะฮะอ่ะส่วนต้นไม้ของป่าเมซอนเนี่ยเขาจะแจกเห็ด rare นะเดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้นี่นะผม ก็ต้นไม้หนึ่งต้นจะได้เห็ด rare ประมาณ หนึ่งถึงสอง อันนะหุ้ย อะไรเราอะไรเราอะไรเราอย่าห้าวอย่าห้าวกับพี่น้องเออ เหยียบดิโอ้ก็มาดิเออซาโก้เลเวลเท่าไหร่สนที่ไหนล่ะครับไง ไงไงไง งูว่าไงงูว่าไงเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปเออ นะเดี๋ยวผมเนี่ยผมเอ้ยยังไม่ตายอีก เออ เรียบร้อยเรียบร้อยเอาเอาเอาอีกแล้วจะเอาหรือไงล่ะ จะเอาหรือไงล่ะเอาไงฮะฮะ เอาดิเอาดิ โอ้งูถึกมาก เออโอเคผมผมได้เลเวลมาแล้วนะฮะตอนนี้ อ่ะจัดไป damage รัวๆครับผมตอนนี้นะผมอ่าผมฟาร์มไม้ได้เป็นพันเลยนะคือลงมาแป๊บเดียวเนี่ยครับผมเนาะแล้วเห็ด rare มาอู้สามสิบกว่าเลยนะทุกคนเอ้าเฮ้ย เฮ้ยไม่จบยังไงวะเอ้ยได้ได้จังหวะนี้ซาโกเรียบร้อยไปเรียบร้อยไปเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะกระทืบให้ดูนะเนี่ยนะครับทืบหนึ่งครั้งปั๊บนี่ได้เห็ดแรมแล้วครับมันจะสุ่มนะมันจะสุ่มนี่หูหก ได้เห็ดแรหกเลยนะทุกคนเมื่อกี้ หูได้เยอะมากได้เยอะมากจัดไปเออเออมาดิมาดิมาดิ อ่ามันจะสุ่มนะครับผมเนาะ ก็นะครับผมใครอยากหาเห็ดแรนะ ป่าเมซอนนะผมแนะนำเลยนะฮะ มันสุ่มก็จริงแต่ว่ามันได้จริงนะทุกคน อ่าว่าแต่ว่าไอ้สุ่มเนี่ยมันจะสุ่มว่าได้มากได้น้อยนะฮะอ่าเพราะส่วนผสมใน บางอย่างนะผมเขาใช้เห็ดแรในการทำ kibble ด้วยนะอ่าโอเค จัดไปนะผมวันนี้เราจะลอง ฟาร์มนะผมฟาร์มให้ถึงเอ่อน้ำหนัก ของเขาเนี่ยให้ถึงเลเวลแบบ max เลยนะเอาเกือบแดงอ่ะเอาเกือบแดงอ่ะแล้วเรามาดูกันว่า buff น้ำหนักในการขนไม้ของเขาเนี่ยได้เยอะหรือเปล่านะเออ ต้องบอกเลยว่าเลเวลขนาดนี้โอ้โห หาไม้ทีสร้างบ้านได้เป็นหลังครับ <laughs> เออ คือมันเออ เนี่ยผม จัดไปรู้สึกว่าการปัดขึ้นเนี่ยจะเป็นการพ่นน้ำนะทุกคนเนี่ยแต่ว่ามันต้องกักเก็บน้ำก่อนนะมันต้องดูดน้ำก่อนนะ เออผมไม่รู้ว่ามันมันทำยังไงอ่ะ อ่ะนะผมเดี๋ยวเราไปหาไม้กันต่อเลยนะฮะจังหวะนี้ ชน โอ้ได้ไม้เท่าไหร่แล้วเนี่ยมันยังไม่มีวี่แววเลยว่าจะเต็มโอ้ไม้สามพันกว่าโอ้ เนี่ยผมเห็ดแลเป็นร้อยนะทุกคนโอ้โหอย่างเยอะอ่ะดูดิ เออได้เยอะมากเลยนะครับแหมอย่างนี้นี่สบายเลยนะเนี่ยโห ช้างนี่แบบแจ่มมากนะครับอ่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะจัดไปจัดไปฟาร์มเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้ โหแล้วแบบดูดูน้ำหนักเขานะครับผมไม้สามพันกว่าเนี่ยน้ำหนักแบบไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะเออ จัดไปจัดไปนะผมสำหรับช้างของเราวันนี้นะพี่ช้างอ่าเราก็ได้ติดปีกแล้วก็ใส่วงแหวนให้เขาเลยนะฮะก็วันนี้เนี่ยผมสำหรับช้างนะเราก็จะพานะผมมาหานะเห็ดแรนะแล้วก็ rare flower นะผมแต่ว่า ผมว่านะเขาเป็นตัวที่ฟาร์มไม้เนี่ยเอามาฟาร์มเห็ดแรเนี่ยก็น่าจะ work นะเนี่ยได้เป็นร้อยเลยนะผมส่วนไม้เนี่ยนะผมนี่เลยโอ้โหสี่พันกว่าแล้วน้ำหนักยังหกร้อยกว่าอยู่เลยนะเออยังเหลืออีกเป็นพันเลยนะครับผมเนาะแม่ ผมว่าถ้าฟาร์มเต็มตัวนี่น่าจะได้ไม้เป็นหมื่นนะครับผมเนาะสำหรับในโหมดบูตอนนะบูตอนนะโอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ ว้าเนี่ยไปกระทืบมันเออ